ทายแชมป์ APL 2020 จากซูเปอร์คอมพิวเตอร์ใครเจอใคร ใครเป็นแชมป์ ติดตามได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะตังตองปังนะคะ หลังจากที่ตังตังเนี่ยได้ห่างหายจากข่าวสาร RoV ไปสักพักหนึ่งนะคะ วันนี้เนี่ยตังตังก็ได้มาทวงบัลลังก์ข่าว RoV ของตังคืนนะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคนจะบอกว่าเข้าเรื่องเลยละกันนะคะวันนี้ หลังจากที่ APL เนี่ยนะคะ เดินทางมาถึงครึ่งการแข่งขันในรอบแรกนะคะ ก็ได้มีซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยออกมาวิเคราะห์ Analysis ความเป็นไปได้สำหรับทีมที่จะเข้ารอบ และวิเคราะห์จนถึงแชมป์กันเลยทีเดียวนะคะทุกคน น่าทึ่งไปเลยใช่ไหมล่ะคะว่าคอมพิวเตอร์จะวิเคราะห์ได้อะไรขนาดนี้ โดยเจ้าซูเปอร์คอมเนี่ยนะคะ จะนำผลการแข่งขันเนี่ยที่ผ่านมาวิเคราะห์จากสถานการณ์ แล้วก็เทียบเคียงความเป็นไปได้ที่ใกล้ที่สุดค่ะ โอ้โห เดี๋ยวนี้คอมนี่เก่งขนาดนี้เลยนะคะเนี่ย ไม่รอช้านะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าการวิเคราะห์ของเจ้าซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะเป็นยังไง สาย A นะคะ ทีมที่เข้ารอบประกอบไปด้วยแมททีมไซงอน HKA แล้วก็เบคอนค่ะ ส่วนสาย B นะคะก็จะมีบุรีรัมย์ทีมแฟดแฟดวูฟแล้วก็บาซ่าค่ะ แน่นอนค่ะ ผลของซูเปอร์คอมเนี่ย คิดว่าทารอนจะไปไม่ถึง น่าเศร้าจังเลยทารอนไปไม่ถึงร้องไห้แป๊บ พอมารอบที่ 2 นะคะ การไขว้จับคู่ก็จะเป็นในภาพดังนี้เลยค่ะ ปิ้งขึ้นให้ดู พอนำผลที่ 1 ถึงที่ 4 ของแต่ละสายนะคะมาวางดูก็จะพบว่า คู่แรกแมททีมแชมป์กรุ๊ป A เนี่ย จะมาพบกับทีมแฟตวูฟค่ะ โห น่าดูมากเลยค่ะทุกคน เราลุ้นเราดูไม่ไหวแล้ว อยากให้ว้าเป็นตรงนั้นเลย คู่ต่อไปกันนะคะ HKA ค่ะ เจอกับทีมแฟตแชมป์โลก 2019 น่าดูทุกทีมเลยอะทำไงดี ส่วนสายด้านล่างนะคะ การประกบของซูเปอร์คอมคือไซงอนพบกับบาซ่าค่ะ พลังหนุ่มจากไทยและคู่สุดท้ายก็คืออะไรทุกคนรู้ไหมเบคอนจะโคจรมาพบกับบุรีรัมย์ค่ะ ว่าที่แชมป์ APL 2020 โอ้โห ไทยเจอไทยเลยนะคะเนี่ย ขอไปแบบด่วนจีเลยแล้วกันนะคะ ผลการคาดคะเนของซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ย รอบต่อไปทันทีโดยคู่แรกเมททีม ที่จะผ่านมาแบบไม่ยากเย็นกับทีมแฟตที่เกือบแพ้ HKA และสายด้านล่างนะคะนั่นคือเราจะเปลี่ยนเสียงทำไมเนี่ย และสายล่างคือบาซ่าและบุรีรัมย์จะมาพบกันเอง โดยชนะคู่ต่อสู้อย่างง่ายดายค่ะ โหเป็นไงล่ะคะ ชักตื่นเต้นอยากเห็นคู่ชิงในฝันแล้วใช่ไหมนะคะ เอาละค่ะ มาชมกันต่อเลยนะคะ ผลการแข่งขันของซูเปอร์คอมพิวเตอร์เนี่ยวิเคราะห์ว่าคู่ชิงจะเป็นแมททีมและบุรีรัมย์ค่ะ โดยจะผ่านคู่ต่อสู้แบบเล่นเกมจนสุดท้ายเลยค่ะ ดังนั้นซูเปอร์คอมนะคะ จะเริ่มทายผลต่อเนื่องในนัดชิงต่อว่าบุรีรัมย์เนี่ยจะคว้าแชมป์ APL 2020 แบบขาดลอย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ นี่คือคลิปที่สร้างขึ้นจากข้อมูลแบบ random ของสุ่มจากคอมพิวเตอร์นะฮะ ดังนั้นไม่ใช่ความจริงแต่อย่างใดนะคะ เพราะปัจจุบันเนี่ยเขายังแข่งกันไม่เสร็จนะคะ หากไม่ตรงใจใครเนี่ยขอให้ติชมเป็นความบันเทิงนะคะ วันนี้ตังๆขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ตังๆด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ